สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สองของการเที่ยวเกาะเจจูเกาหลีใต้แล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะเที่ยวกันในวันนี้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงความเป็นอยู่ของคนเกาหลีใต้ที่เกาะเจจูในสมัยก่อนค่ะ ว่าคนเกาหลีใต้ในเกาะเจจูในสมัยก่อนนั้นมีการดำเนินชีวิตและการดำรงชีวิตอยู่กันอย่างไร เขาจึงทำพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อแสดงให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะคะ ว่าคนเกาหลีใต้ที่เกาะเจจูในสมัยก่อนนั้นอยู่กันอย่างไรและดำเนินชีวิตกันอย่างไรค่ะ ซึ่งที่เกาะเจจูจะเรียกพิพิธภัณฑ์นี้ว่า ซอนยอวานามูกุลค่ะ ออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วเราก็ไปชมสวนดอกไม้กันต่อค่ะ ชมพิพิธภัณฑ์แสดงความเป็นอยู่ของคนเกาหลีใต้ที่เกาะเจจูในสมัยก่อนแล้วนะคะ มาชมทุ่งดอกยูแชกดกันต่อเลยค่ะ ทุ่งดอกยูแชกดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งมีสีเหลืองอร่ามเต็มไปหมดเลยค่ะ และทุ่งดอกยูแชกดนะคะ มีทั่วเกาะเจจูเกาหลีใต้เลยค่ะ มีเยอะมากๆเลย เราอยากจะแวะเข้าไปถ่ายรูปกับดอกยูแชกด ทุ่งไหนสวนไหน เราสามารถแวะเข้าได้ทุกสวนเลยค่ะ ออกจากทุ่งดอกยูแชกดแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่สวนส้มค่ะ สวนส้มที่นี่นะคะ มีเยอะมากๆ พอๆกับทุ่งดอกยูแชกดเลยค่ะ เพราะว่าส้มที่นี่นะคะ เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของเกาะเจจูนั่นเองค่ะ ส้มเจจูเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของเกาะเจจูนะคะ ลองได้ทานแล้วมีรสชาติหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ สวนส้มที่นี่นะคะ มีทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่ปะปนกันไปค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ มีลูกเยอะมากๆทุกต้นเลยค่ะ ออกจากสวนส้มมาแล้วนะคะ เรามาร่องเรือชมเกาะของเกาะเจจูกันต่อค่ะ เกาะนี้นะคะเป็นเกาะที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ยามพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งหินที่เราเห็นนี้นะคะ เกิดจากลาวาภูเขาไฟค่ะ ล่องเรือชมเกาะแล้วนะคะ เราก็ชมนกไปด้วยนะคะ เพราะว่านกเยอะมากๆเลยค่ะ และก็สวยมากๆเลย คือมาชมเกาะนะคะ แต่ชมนกเพลินเลยค่ะ ระหว่างทางของการล่องเรือนะคะ เราก็ให้อาหารนกไปพลางๆค่ะ ชมวิวให้อาหารนกแล้วก็ชมนกไปด้วยเลยค่ะ ล่องเรือต่อมานะคะ เราก็มาเจอภูเขาซองอักค่ะ ภูเขาซองอักนะคะ เกิดจากหินภูเขาไฟค่ะ ซึ่งภูเขาซองอักนะคะ มีประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกค่ะ ภูเขาซองอัก เป็นภูเขาไฟที่ตรงฐานของภูเขานะคะ จะมีช่องที่ทหารญี่ปุ่นบังคับให้คนเกาหลีใต้ขุดเจาะไว้เพื่อจอดเรือในสมัยสงครามโลกค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ยังคงเห็นร่องรอยที่ขุดเจาะไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ร่องรอยการขุดเจาะตรงฐานของภูเขาที่เราเห็นนะคะ ในขณะที่น้ำลดลง เราสามารถเดินเข้าไปชมด้านในของภูเขาได้ด้วยค่ะ หลังจากที่ได้ชมภูเขาซองอักแล้วนะคะ ก็ได้เวลาล่องเรือกลับเข้าฝั่งแล้วค่ะ ในระหว่างทางที่ล่องเรือกลับเข้าฝั่งนะคะ เราได้มองเห็นภูเขาซันบังซาค่ะ ซึ่งมีขนาดใหญ่และโดดเด่น สวยงามมากๆเลยค่ะ ล่องเรือเสร็จไปขึ้นเขากันต่อเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ภูเขาที่เราจะขึ้นในวันนี้คือภูเขาซองซานอินชูบงนี่เองค่ะ ภูเขาซองซานอินชูบงนะคะ เกิดจากภูเขาไฟระเบิดค่ะ เป็นสถานที่ที่ยอดนิยมของเกาะเจจูอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งใครมาเที่ยวเกาะเจจูแล้วไม่ได้มาที่นี่นะคะ ถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ยอดเขาซองซานอินชูบง เราใช้เวลาเดินทางขึ้นมานะคะ เหนื่อยพอสมควรเลยค่ะ แต่พอได้เห็นและได้สัมผัสบนยอดเขานะคะ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เพราะว่าบนยอดเขาซองซานอินชูบงนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ บนยอดเขาซองซานอินชูบงนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวด้านล่างนะคะ ได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะ สวยมากๆเลย ยอดเขาซองซานอินชูบง เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ เกิดจากภูเขาไฟระเบิดที่เย็นตัวลงแล้ว มีรูปร่างคล้ายแอ่งกระทะ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนขึ้นเขายอมรับว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะ แต่ตอนลงจากเขาชิลๆมากเลยค่ะ วิวด้านล่างของภูเขาซองซานอินชูบง ก็สวยใช่ย่อยเลยนะคะ สวยไม่แพ้กับบนยอดเขาซองซานอินชูบงเลยค่ะ ภูเขาซองซานอินชูบง เป็นภูเขาขนาดใหญ่ที่ผุดขึ้นมาในทะเล มีรูปทรงโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อย่างสวยงามเลยนะคะ และที่นี่ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ ออกจากภูเขาซองซานอินชูบง เราก็มาต่อกันที่หมู่บ้านซองอึบกันค่ะ ส่วนมากคนที่มาหมู่บ้านซองอึบจะมาขอพรจากรูปปั้นทอนฮารูบังค่ะ ซึ่งเป็นหินคุณปู่ใจดีนะคะ ทำจากลาวาภูเขาไฟค่ะ หมู่บ้านซองอึบเป็นหมู่บ้านพื้นเมืองของเกาะเจจูนะคะ หมู่บ้านที่เห็นนะคะสร้างจากหินลาวาภูเขาไฟค่ะ หลังคาจะมุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ สมัยก่อนนะคะจะมีผู้ชายน้อยมากค่ะที่นี่นะคะ ส่วนผู้หญิงจะเยอะมากเลย และผู้ชายไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ผู้หญิงจะเป็นคนหาเลี้ยงเองค่ะ สุดท้ายเรามาขอพรจากรูปปั้นทอนฮารุบังกันค่ะ คนที่นี่นะคะเขาบอกว่าใครอยากได้ลูกชายให้ลูบที่ปลายจมูกค่ะ ใครอยากมีสุขภาพแข็งแรงให้ลูบที่หูนะคะ ใครอยากมีเงินทองเยอะๆนะคะ ให้ลูบที่ท้องค่ะ และใครอยากมีลูกสาวนะคะ ให้ลูบที่คางค่ะ คนที่นี่เชื่อกันว่ารูปปั้นทอนฮารุบังนะคะ เป็นหินคุณปู่ใจดี และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาะเจจูด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ